กันว่าน้องเกลนจะได้อะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ทั้งอร่อยทั้งอบอุ่นค่ะ เคนป้าแท็บดูสิมีอะไร
แกะของขวัญ
อันนี้ของปูปู ไหนดูนี่ของผม
โตชิบะ
ให้
หม้อหุงข้าว
เดี๋ยวจะหมู
ของบิ๊กนะฮะใหญ่กว่าตัวเกลนอีก ของขวัญเยอะมาก ของใครอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะทุกคนเราจะไปกินข้าวครอบครัวกันนะคะ ซึ่งแท็บกับน้องๆก็เลยจะไปเลี้ยงข้าวคุณพ่อนะคะ ที่ร้านเด็ดร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารจีน ชื่อร้านหงเป่าค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอครอบครัวกันเลยที่ร้านหงเป่านะคะ วันนี้คือถึงทางบ้านแล้วฉันโดนแม่บ่นแน่ๆว่าฉันมาช้าช้าไป10 นาที รถติดมาก ช่วงนี้ทำไมรถติดมากก็ไม่รู้ ห้องคุณปั่นค่ะนู่น ทุกคนเขาเริ่มกินข้าวกันหมดแล้วจ้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะ แล้วบิกกี้อ่ะ แอบมองเท่าไหร่เสียงป๊าบขึ้นมาเลยนะ <laughs> หน้าพิรุธกันทุกคนเลย
ไม่มีใครเมา
อุ้ยวันนี้ปั่นเขาแต่งตัวสวยมาก เออถ้าเกิดปั่นนั่งอย่างนี้ไม่รู้เลยนะว่าท้อง จริง เพราะหน้าไม่ขึ้นรอบนี้หน้าไม่ขึ้นเท่ารอบที่แล้ว <laughs> มันจะดูซิว่าที่นี่จะอร่อยเท่าฮ่องกงหรือเปล่านะทุกคน โอ้โห หมูกรอบ เอาวินจะถ่ายก่อนไหม
ไม่เป็นไรก็ได้ ก็ได้
<laughs> เมื่อกี้หยิบแล้ว น้องจะถ่าย ก็เลยวางกลับไปก่อน เพราะว่าตะเกียบนี้ยังไม่ได้ใช้ นี่ข้างนอกไว้หยิบข้างในไว้จับ กิน แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเราใช้ได้ ไม่ น้ำหก หมูกรอบก็จะรู้ <laughs> หลาย situation
โทรศัพท์ก็จะเปียก
ขอโทษทีขอบคุณครับ
อุ้ยแต่วันนี้พ่อแปลกนะ พ่อจะหัวเราะ <laughs> ปกติพ่อจะหน้าเริ่มบึ้งละ
เพราะว่ามีความผิดร่วม
<laughs> ไม่กล้า
กระเด้ง
ทำไมอ่ะพ่อ
โดนมาแล้ว
ทำไมหรอ พ่อทำหกไปแล้วแก้วหนึ่งหรอ
ไม่หมูกรอบกำลังจะเด้งไง แล้วแม่ก็กำลังงงๆแม่ปุ๊บ
อ๋อพ่อเห็นร่วมเมื่อกี้พ่อทำหมูตก พ่อบอกว่าเมื่อก่อนหมูกรอบอร่อยกว่านี้ เพราะว่าแบบมันจะกรอบกว่านี้ แต่วันนี้ก็กรอบแบบ กรอบแบบไม่ค่อยกรอบอ่ะ
หมูกรอบแต่มันค่อยกรอบเนี่ย ปกติที่นี่หมูกรอบก็จะอร่อยมาก
อืม
มากมาก
ชิ้นหนึ่ง เด็ด
พ่อแล้วสรุปนี่คือก๋วยเตี๋ยวพวกไหนเนี่ย กินไปแล้ว อร่อยนะ
ไม่อร่อยสนังกระป๋อง
ทำได้อร่อยหรือไม่อร่อย
หนึ่งคำ ดูแลลูก เดี๋ยวลองปลาหน่อย
แล้ว
กินปลา วันนี้ อีกแล้วจริงๆเมื่อวานฉันไปกินข้าวบ้านมาแต่ฉันไม่ได้ถ่ายแล้ววันนี้จะแกะของขวัญคริสต์มาสกันด้วยนะคะก็คือแกะเนี่ยหมายถึงว่าให้หลานอย่างเดียวนะไม่ได้ให้ตัวเองไม่ได้ให้พ่อแม่แล้วคือให้แค่หลานนะคะเพราะว่าเกลนเนี่ยน้องเกลนเนี่ยประมาณขวบ8เดือนละเป็นคริสต์มาสปีแรกที่นางได้แกะของเองทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ของขวัญกันเยอะมากตอนนี้เป็นหลานคนเดียวไงเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะมีหลานคนที่2แล้วนะจ๊ะจะบอกให้ก็คือหลังจากที่ถ่ายคลิปนี้อีกประมาณ4วันน้องปั่นก็จะคลอดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปกินข้าวที่บ้านแล้วไปดูของขวัญกันว่าน้องเกลนจะได้อะไรบ้างนะคะบอกเลยว่าคลิปนี้ทั้งอร่อยทั้งอบอุ่นค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยจ้า สำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะคะจริงๆพ่อตกแต่งบ้านเยอะมากเดี๋ยวจะให้อินเสิร์ตไว้ข้างนี้ตรงข้างๆนี้นะคะ ตาพี่วินให้ของขวัญนะคะ
เกน
เอ็นเกนนู่น
ของมันเกนสนใจป่ะ มันห่วงรถมันแล้ว มันชอบรถมัน เทโดเล่นไม่ได้หรอก
อู้ น่ารักจังเลย
ขอคุณลุงวินก่อนเร็วๆนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่
บวก3 ขวบ
ไม่เป็นไรเราต้องการให้ลูกเราโตกว่านี่ไงอะไรอ่ะ
อีกปีเดียวเอง อย่ากินเข้าไปนะลูก
อะไรนี่อะไรมาของย่า
ตามัมมี่
มาของย่า
ของมัมมี่อ่ะ
ของย่า
นู่นยังไง
ย่ามีตั้งสองกล่องเลย
ทำไมต้องซื้อสองกล่อง
ลูกคนเดียวที่แท้ทรูทุกคน ของขวัญเยอะเกิน
ดึงออก
เห็นดึง
ถึงเวลาแกะของขวัญของเกลนนะฮะซื้อของขวัญเยอะมากทุกคน
เลย
เริ่ม
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวที่แท้ทรูอะ
ลูกหลานคนเดียว
อะไรนะ
ทั้งลูกทั้งหลานคนเดียวเนี่ย
ใช่แล้วดูของขวัญลามถึงนู่น
ไหนดูซิ
ยาย่าซื้ออะไรให้อ่ะ
โอ้ ยาย่าซื้อมอโต้ให้
ไหนยาย่าซื้ออะไรอ่ะ
อุ้ย
น่ารักจังเลย
ตรงนั้นตรงนี้มีนี่ด้วยนะ
มุจเจ๊
โอ้โห หลานคนเดียวของขวัญกี่ชิ้น
เห็นไหม
ไหนอ่ะ
คุณย่า
ทำไมดูไม่มี appreciation แล้วของขวัญมันเยอะเกินไปไง
กูเหนื่อยละมันเหนื่อยละ ยังไม่รู้จัก อันนี้ของปู่ปู่
ไหนดูสิของปู่อะไร
ปู่ให้อ่ะให้อะไร
อะไร
โตชิบะ
ให้
หม้อหุงข้าว
ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหลอง ของปู่ปู่ อะไรเนี่ย
เห็นไหม ของปู่ทำไมรองเท้ามันเยอะ
ถามจริงเกิดเมื่อไหร่
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ
spoil
อ๋อคุณปู่ ทำไมให้เยอะขนาดเนี้ย
มันเยอะขนาดนั้นนะ ของปู่ปู่ในหนึ่งกล่องอ่ะ
ชอบรองเท้า
ให้ดูมีรถเป็น10มีรองเท้า2-3คู่
ที่คว้าเลยนะชอบ
ซื้ออะไรก็ได้แล้วอะ
นางบอกใส่ใส่แค่นี้ปู่ก็คือ ยิ้ม ตื่นเต้น กล่องคุณพ่อคือของเยอะมาก กล่องเดียวคือของแบบโคตรสปอร์ต
ประตูได้ด้วย
หนึ่งกล่องหนึ่งคริสต์มาสนี่แค่คริสต์มาสให้รถกี่คันให้รองเท้ากี่คู่
อันนี้เหรอลูก
ใส่ไหม
คือตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมาก
เอาอันไหนอันนี้อันนี้
โอ้ยอย่างกับอยู่ทอยอาร์อัส
เปิดได้ด้วยนะ
spoil แน่บอกเลย
นี่นี่เคนป้าแท็บดูสิมีอะไร
แกะของขวัญ แกะเร็วแกะเร็ว
จะเอาแต่รถอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้แกะ
อุ้ยแกะยากอ่ะ
อย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งง่วงของขวัญยังไม่หมดหรอก
คุณแท็บรู้หรือยัง
รู้แล้วสิ นี่บัตรละเอียดเห็นไหม
โอ้โห ตายแล้ว เอาอะไรมาไม่ spoil วะเนี่ย
น่ารักไหมดูนี่ดูนี่ดูนี่ตัวนี้มีรถนะ เห็นไหม
ขอบคุณก็ต้องมองหน้าป้าแท็บ
เริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อย
ของบรรณาการ
นี่จ้ะของขวัญยังไม่หมดนะจ๊ะ อยู่ในนู้นซ่อนใต้เต็มไปหมด เออพรุ่งนี้ค่อยมาแกะต่อได้ปะ ของขวัญมันเยอะเกินไปอ่ะ นี่ของมัมมี่ไหนดูซิ ปั่นอย่านั่งพื้นไหม
เออปั่น
โดนดุ
เป็นอะไร
อุ้ยมา ป้าหลบ
ตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม
นี่คุณยายให้รองเท้าอีกอันหนึ่งนะคะมิกกี้เฮาส์ด้วยนะ
โอ้ยเสียงเครื่องเมา
รวมดีแล้วพ่อดีกว่า
โอ้โหพ่อแม่จะเดินไม่ได้
โอ้อันนี้ของใครอ่ะ
ของป๊าป๊า เดี๋ยวจะหมู
ของบิ๊กนะคะใหญ่กว่าตัวเกรนอีก โอ้อะไรอ่ะ ยกขึ้นมาเร็วหนึ่งสอง โอ้หนัก
หนัก
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
รู้เลยอันนี้คิดแล้วว่าซื้อเผื่อลูกสาว
เขาชอบ
แต่ว่ารถ
ตั้งแต่เด็กเขาเห็น
ชอบมากกว่าใช่ไหม ตายละ ต้องทำงานหนักละรถลูกชายน่าจะแพงอยู่ ของขวัญก็คือแบบยาวเยอะมากนะคะ นี่ อีกกล่องหนึ่งกล่องสุดท้ายละ วิ่นไม่สนใจเลยสนใจแต่อันนั้นอะ งานนี้ปู่ชนะ พ่อชนะของขวัญพ่อชอบมากที่สุด
บ้านมาด้วย กูไม่ประกอบ
เป็นว่ามึงประกอบแล้วกูไม่ประกอบ อุ้ยอะไรอ่ะบ้าน ไม่จ้ะของปู่ชนะจ้ะ รองเท้าชนะจ้ะ นี่จ้าดู ของขวัญเยอะมาก อุ้ยของใครอ่ะ ปีเดียวที่ของขวัญฉ่ำปีหน้าจะต้องลูกสาวด้วย
แบ่งกัน
ต้องแบ่งน้องสาวด้วยใช่ไหม
ก็เหลือคนละหนึ่งชิ้นละ
เออ ช่วยกันสุดฤทธิ์สุดเดช ช่วยกันสุดฤทธิ์สุดเดช
เนี่ยมันเอาไว้เปิดอย่างนี้ไงกัน
เสร็จแล้วนะคะบ้าน มันยับตรงเนี้ย เดี๋ยวกูรู้เลยว่าบิ๊กจะต้องให้คนเอาเตารีดไอน้ำมารีด มันบอกว่าใช่
แล้วก็สเปรย์ฆ่าเชื้อ
แล้วก็สเปรย์ฆ่าเชื้อ นางก็มีของขวัญนะ นางน้อยใจ นางไม่ได้ของขวัญเมื่อกี้เรียกร้องความสนใจไปเลย
ใส่โซฟาไปเลย
เออใส่โซฟาไปเลยจ้า อันนี้เห็นไหมมันฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อจริงๆด้วย